สวัสดีค่ะ แนน Stationery Cafe ค่ะ คลิปนี้แนนจะมาชวนคุยเกี่ยวกับปากกา uni-ball one นะคะ แท่งนี้ uni-ball one นะคะ มีหลากสีมากมายคล้ายๆสารสาคลิปนะคะ ของยี่ห้อ Zebra นะคะ แต่ uni-ball one เนี่ยของยี่ห้อ Uni Mitsubishi Pencil นะคะ นี่ค่ะ เท่าที่เคยเห็นน่าจะเป็นแบบนี้เนาะ แต่ที่จริงแล้วมัน uni-ball one เนี่ยมันมีแท่งอ้วนด้วยนะ น่ารัก <laughs> แท่งอ้วนวางคู่กัน แท่งอ้วนจะดูสั้นกว่าค่ะ แต่ว่าจับถนัดมือนะคะ มีสองแบบนะ ซึ่ง uni-ball one เนี่ย ก็คือเขามีสีเยอะมากก็เหมือนสารสาแหละ มีทุกเฉด เขาบอกว่าสีเขาเข้มกว่านะ เข้มกว่า แต่เขาไม่ได้เทียบกับสารสานะคะ เขาบอกว่าเข้มกว่ายี่ห้ออื่นๆ ซึ่งจุดนี้แนนไม่รีวิวนะ แนนว่ามันก็นะก็เข้มแหละ แต่ว่าบางทีแล้วแต่คนชอบเนาะ บางทีฉันชอบเฉดนี้ สีชมพูคนละเฉดอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็งั้นแนนจะเขียนปากกาสีดำให้ดูละกัน แต่มันเขียนง่ายมันเขียนลื่นมากเลยนะ มีหัว ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดสาม ค่ะ อันนี้ที่แนนกำลังเขียนก็คือเป็น uni-ball one ศูนย์จุดห้า นะคะ เดี๋ยวเขียนให้ดูนะคะ uni-ball เห็นชัดไหมเอ่ย อันนี้ต่อไปเป็นสารสานะคะ สารสา ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะ อันนี้สารสาเนาะนี่ค่ะ มันก็สีดำเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าไม่ต่างกันละกันเนาะ เราเชียร์ทั้งสองฝั่ง เอาเป็นว่าชอบปลอกปากกาอันไหนก็ใช้อันนั้นไปละกันนะคะ แต่ที่จะมาชวนดูวันนี้ก็คือมันเป็น uni-ball อันใหม่ uni-ball one P มีคำว่า P มาด้วยนะคะ ลักษณะจุดเด่นของเขาก็คือสั้นกว่า สั้นกว่า uni-ball ทั่วไป ดีไซน์คล้ายๆกันเนาะ สั้นแล้วก็จับถนัดมือมาก และที่สำคัญตรงนี้ ตรงหัวปากกานะคะ เป็น เป็นเหล็ก วัสดุ วัสดุไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นพลาสติกธรรมดาใช่ไหม อันนี้จะแบบว่าเงินเงินนะ <laughs> เพิ่ม เพิ่มเขาเรียกว่าอะไร เพิ่มความหรูหราให้กับปากกานิดนึงนะคะ ราคานะคะ uni-ball นี่แท่งละร้อยเยนป่ะนะ ไม่แน่ใจ ร้อยกว่าเยนป่ะนะ อันนี้ลืมไปแล้วว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าอันเนี้ย uni-ball one P เนี่ยมีคำว่า P มาด้วยนะคะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ เยน เพิ่งไปซื้อมา ใช่ ห้าร้อยห้าสิบ เยน แล้วก็มีแต่หมึกดำละ และ ที่ตื่นเต้นอันที่สองก็คือใช้ไส้เดียวกันกับ uni-ball one <laughs> ธรรมดา เอ้ย ตอนแรกเราก็ตกใจว่าแบบ เออ ไส้คุณดูดูขนาดมันต่างกันขนาดนี้ ทำไมไส้อันไส้อันเดียวกันจริงๆนะคะ เดี๋ยวหมุนให้ดู วิธีเปลี่ยนไส้ก็เนี่ยเปิดตรงกลางเหมือนกัน นี่เลย อันนี้ uni-ball one นะคะ อันแท่งผอม ไส้อันเดียวกัน นี่ นี่เนาะ ไส้อันเดียวกันเท่ากันเลย นะคะ เพราะฉะนั้นเวลา ซื้อปากกาก็ไปซื้อไส้ที่ไส้เปลี่ยนได้เนาะ ประมาณว่าเพราะว่าไอ้ที่ขายตอนนี้ของ uni-ball one P นะคะ ตัว P เนี่ยคือมาจากคำว่า Pocket คือมันเล็กแล้วมันก็เสียบใส่กระเป๋าได้อะไรอย่างนี้เนาะ คือมีคำว่า P Pocket นะคะ เขามีแต่สีดำแหละที่ขายที่มาพร้อมคู่กับตัวแท่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเปลี่ยนสีเองได้เลย นะคะ ตัวปลอกเนี่ยแนนก็ ไปได้มาไปสืบมาว่ามี ไม่แน่ใจมีเยอะกว่านี้หรือเปล่า แต่มีประมาณนี้ค่ะ เจ็ดสี มีหัว ศูนย์จุดสามแปด กับ ศูนย์จุดห้า นะ ระวังดีๆ นี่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 แป๊บนะคะ ศูนย์จุดสามแปด ศูนย์จุดห้า โอเค นะคะ อันนี้สี สี ห้า สีเนี่ย หัว ศูนย์จุดสามแปด หมึกนะคะ ส่วนเนี้ยหัว ศูนย์จุดห้า แต่ ถ้าเป็นแนนนะ แนนชอบสี นี้กับสีนี้ แต่แนนใช้หัว ศูนย์จุดห้า แนนก็ไปซื้อไส้เปลี่ยน ของแนนเองได้นะคะ ไม่ซีเรียส เน้นเราเน้นน่ารัก และก็เห็นแท่งอ้วนแบบนี้นะ เราสามารถใส่เข้าไปในเสียบกับ ตามคอนเซปต์เขาอะนะ เสียบกับพวกไดอารี่อะค่ะ ข้างๆเนี่ยได้จริงๆนะ เดี๋ยวแนนเสียบให้ดู เห็น อืม ตอนแรกก็ตกใจว่าอ้วนขนาดนี้จะ อ้วนขนาดนี้จะใส่เสียบข้างๆได้ไหม นี่เสียบได้พอดีเลยนะ นี่ เราว่ามันดีอาจจะดีกว่าแบบ เสียบแท่งผอมบางทีมัน ขลุกขลัก นี่ไงมัน มันดูหลวมใช่ไหม เสียบแล้วมันไม่ฟิตอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็นี่สาระสา สาระสาก็พอไหวเนาะ แต่มันก็หลวมบางทีก็หลุดอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะไอ้ uni-ball one P เนี่ยต้องมีตัว P ด้วยนะ <laughs> นี่ค่ะ เสียบฟิตพอดี โอ้ ดูดีดูงาม ดูสิ เนาะ เสียบพอดีเลย ประมาณนี้ค่ะ ที่จะมาชวนคุยสั้นๆ คลิปนี้นะ <laughs> สรุปข้อดีของมัน เดี๋ยวสรุปให้หน่อยละกัน สรุปข้อดีของมันคือใช้ไส้เดียวกับ uni-ball one ธรรมดา เพราะฉะนั้นไส้หาง่ายมาก ไม่ต้องซีเรียสแบบว่าบางทีซื้อแล้วแบบ ซื้อปอกตั้ง ถ้าบอกตามตรงนะ ตอนนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ย ปากกาแท่งละห้าร้อยเยนนี่ก็คิดแล้วนะ คิดแล้วคิดอีกนะเนี่ย เอ้ย หรือว่าเราจะไปซื้อสารสาสธรรมดาดี หรือว่าถ้าบอกตามตรงถ้าเราไม่ได้อิงยี่ห้อหรืออะไรขนาดนั้นนะ ก็แบบเฮ้ยปอกปากกาตั้งห้าร้อยเยนเนี่ย อะไรเงี้ย ก็มีฉุกคิดนิดนึงเนาะ แต่ว่า นั่นแหละ เมื่อกี้เราจะสรุปอะไรนะ อ๋อ ตัว P <laughs> สรุปปากกา เออ แต่ว่าพอดีเปลี่ยนไส้ได้เราก็เออ ก็ใช้ได้นานนี่ ไม่ต้องตื่นเต้นมากกับการเสาะหาไส้ปากกาเปลี่ยนนะคะ มีขายทั่วไปจริงๆ แล้วก็มีอะไรอีกนะ มีสีให้เลือกเยอะ เราก็ถ้าหมดแล้วเรารู้สึกเบื่อเนี่ย เราก็ไปเปลี่ยนสีปากกาได้ สีสีไส้ปากกาเนาะที่เราจะ refill เนาะ ต้องไปดูแผง uni-ball one สู้กับสารสาอะไรประมาณเนี้ย วางกัน คือชั้นวางปากกาของลอฟเนี่ยค่ะ จะแบบเอาไปเลยแข่งกันอะสารสา uni-ball one Pentel ก็มีนะ Pentel ชื่อปากกาเลยนะ นึกไม่ออก <laughs> ขออภัยค่ะ เดี๋ยวขอไปทำการบ้านต่อนะ แล้วก็ตัว P เนี่ย ตัว uni-ball one P เนี่ย ขนาดอ้วนกระทัดรัดสำหรับลองดูนะคะ บางคนชอบปากกาผอม บางคนชอบปากกาอ้วน อันนี้แท่งค่อนข้างอ้วน จับถนัดมือกว่าหรือเปล่า แล้วแต่คน อันนี้ขอไม่รีวิวนาน เพราะว่าเนาะมันแล้วแต่คนเนาะบางทีคนนี้มือผอมมือใหญ่มืออะไรประมาณเนี้ย ลองดูนะคะ นี่จับแล้วประมาณนี้ uni-ball one จับแล้วก็จะก็สวยดี <laughs> uni-ball one P จับแล้วก็เออถนัดมือนะคะ แล้วก็ที่มัน ห้าร้อย เยนแล้วมันใช้ได้นาน เพราะว่าตรงนี้เขาเพิ่มเพิ่ม volume เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอะ value <laughs> เพิ่มคุณภาพของปากกานะคะ โอเค แล้วก็แท่งอ้วนใส่เข้าไปในพกกับพวกไดอารี่เนี่ยสะดวก ฟิตเสียบกระเป๋าฟิตอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ส่วนหมึกอ่ะแวะให้ดูอีกรอบหนึ่งในการเขียน หมึกไม่ซีเรียสค่ะสีดำ แต่สีอื่นอย่างที่เคยบอกไว้ตั้งตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าเราไม่รีวิว เพราะว่ามันมีหลายเฉดเนาะ เอาแล้วแต่ชอบไปลองที่ร้านกันนะ <laughs> จบค่ะ วันนี้สั้นมาก แปด นาทีหน่อยๆ อย่าลืมแวะไปดู ดู TikTok <laughs> แวะดู TikTok กับมีอะไรนะ มี Open Chat ด้วยนะคะ ดูในลิงก์ที่ description ของ YouTube นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ